ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ผมมี Honda Civic มานำเสนอครับนะตัว FC ครับ 1.8 EL ครับนะคันสีสวยเพิ่งชงเสร็จเลยคันนี้ครับนะกับป้ายทะเบียนครับนะ 440 ครับนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยนะตองสีอย่างนี้หายากครับแล้วก็สภาพสีสวยนะหายากครับนะคันนี้ครับนะเลขไมล์แค่120,000ครับนะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน84งวดสบายๆเลยอยู่ที่ 10,000 กับอีก 300 นะ คนเงินเดือน 20,000 ครับซื้อคนเดียวจบเลยนะรีบติดต่อหาผมเลยนะใครมีแผนที่อยากใช้รถครับนะรีบๆเลยนะคันนี้ผมว่าเดี๋ยวติดจองแน่ๆเลยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้เหมือนกันครับนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับนะผลอนุมัติผ่านแล้วครับนะผมมีบริการส่งรถสไลด์ด้วย นะแจ่มๆอย่างนี้หายากครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับน้ำแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับนะที่มีตัว FC มานำเสนอครับนะเป็น Honda Civic ครับนะตัว FC ครับ 1.8 EL ปี 2019 ครับนะสีสวยคันนี้ครับนะเลขไมล์แค่120,000ครับนะ120,000ราคาบอกเลยว่าไม่แพงมากครับนะอยู่ที่ 599,000 ครับนะกับรถสภาพแบบนี้บอกเลยว่าหายากนะคันสีขาวนวลๆอย่างนี้บอกเลยว่าเพิ่งชงเสร็จนะนี่สภาพชงนะสภาพชงครับนะเรานำรถเข้ามาครับมีแต่รถเกรด A อยู่แล้วครับนะไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำไม่ไฟไหม้ไม่ว่าเอาเล่มอื่นมาสวมไม่มีนะเอารถคันอื่นมาสวมเล่มไม่มีนะที่นี่บอกเลยว่าคันรถเกรด A ครับนะกับคุณภาพอย่างนี้ครับนะเพชรยนต์ครับนะติด1 ใน 3 ของประเทศครับนี่คือเต็นท์ top นะของประเทศเลยเพชรยนต์ครับสามารถซื้อได้ ทั่วประเทศนะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะสามารถออกรถได้เหมือนกันนะเรามีบริการครับไปนั้นไปหาถึงหน้าบ้านเลยครับนะผลอนุมัติผ่านแล้วบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะไม่จำเป็นต้องขึ้นมาที่กรุงเทพครับมาทำเรื่องไม่จำเป็นต้องมาดูรถนะเพราะว่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเหมือนเห็นรถตัวจริงเลยนะโอเคครับนะมาในส่วนแรกก่อนเลยนี่ครับนะ ไฟด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ตัวโคมไฟเหลืองๆไม่เหลืองนะ <laughs> ไม่ใช่เหลืองๆไม่เหลืองครับนะไม่แตกไม่ลอกครับนะเป็นโปรเจคเตอร์ครับนะสวยๆโครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับพร้อมกับฝากระโปรงสันเหลี่ยมนี้คมๆเลยนี่ผมให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถครับนี่เงาสุดๆครับนะนี่ด้านหน้าครับหน้ากันชนด้านหน้ากับด้านหลังไม่มีชนหนักแน่นอนเพราะเราคัดรถมาครับไม่ต้องทำอะไรเยอะครับนะเอาแค่มาล้างครับนะแล้วก็ขัดเงาแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยครับพร้อมกับด้านล่างครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะ ทั้งสองฝั่งคิ้วโครเมียมสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ แล้วก็สภาพของด้านข้างผมให้ดูก่อน นี่นะ มีเลนวอชให้ด้วยนะ นี่นะผมให้ดูก่อนนะ นี่ครับนะมีกล้องสำหรับมองจุดอับด้านข้างนะมีมาให้แล้วเหมือนกันพร้อมกับไฟเลี้ยวครับนะ LED ครับนะกระจกนี้เป็นกระจกพับข้างนะ พับข้างไฟฟ้าครับปรับไฟฟ้าด้วยนะพร้อมกับล้อสวยๆแบบนี้ครับนะรถเพิ่งชงเสร็จแบบนี้สภาพล้อแม็กไม่มีปีนฟุตบาทเลย มาในขนาดยางเดี๋ยวผมดูให้นะ มาในขนาดยางครับนะนี่215ครับนะ55 R16 นะเป็นแม็กอลลอยขอบ16ครับนะเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วครับอยู่ในสภาพดีเลยสวยๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อผมให้ดูก่อนนี่นะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติครับแล้วก็การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติตัวซุ้มสวยๆนะอาจจะมีตมนิดหน่อยนะเพราะว่าผมขับมารีวิวนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนผมว่ามีรถใช้ดีกว่านะขับแล้วดูหรูหราครับนะดูมีสไตล์ยิ่งขึ้นนะสำหรับคนที่อายุ30ขึ้นผมบอกเลยว่าขับแล้วนะเพิ่มฐานะตัวเองยิ่งขึ้นนะแล้วก็หน้าฝนด้วยเอาไปใช้ครับนะไม่ต้องไปส่งลูกส่งเมียไม่ต้องเอาไปส่งแฟนอย่างเงี้ยตากแดดตากฝนนะมีรถไว้ใช้งานดีกว่าใครติดปัญหาอะไรนะรีบติดต่อหาผมเลยพี่ครับนะผมเงินเดือนเท่านี้ ผมเคยติดบัตรเครดิตนั่น ผมเคยล่าช้าตรงนี้นะมาปรึกษากันนะมาหาทางออกช่วยกันครับนะเดี๋ยวผมหาทางออกช่วย ท่าน ที่เคยไปทำเต็นท์อื่นไม่ผ่านนะมาทำที่ผมผ่านนะครับบอกเลยว่าเรานี่เกรดพรีเมียมของไฟแนนซ์นะเพราะเราเป็นตัวท็อปของประเทศนะเรื่องไว้ใจนี้บอกผมเลยนะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเราปล่อยรถนี้180คันครับนะมีที่ไหนครับป้ายแดง โชว์รูมป้ายแดง ก็ไม่ได้ขนาดนี้นะบอกเลยว่าเราปล่อยเยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยนะตัวท็อปเลยโอเคครับนะมาพร้อมกับตัว มือจับครับนะลงโครเมียมสวยๆครับนี่ลงโครเมียมสวยๆทั้งสองฝั่งสันเหลี่ยมคมๆครับนะล้อด้านหลังครับล้อแม็กนี่นะแจ่มๆครับนะ รีบติดต่อหาผมเลยเป็นล้อปี21นะครับนะเป็นยางปี21นะ แล้วก็สภาพของยางครับนะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับนะภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนี่ตัวโช้คครับนะ แล้วก็ตัวท่อเขาเรียกท่อหดนะ ท่อหดแบบยืดครับนะไม่มีการฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน นะแล้วก็ตัวกระจกครับนี่นะ กระจก Honda ของแท้ครับนะผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับนะไม่ใช่ว่ากระจกแตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่ไม่มีนะที่นั่นไม่ทำที่นี่ไม่ทำนะ ที่นี่ไม่ทำบอกเลยครับนะด้านหลังครับไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยเดี๋ยวผมติดตั้งให้เพิ่มเลยแต่ไม่เป็นไรนะใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีกล้องหลังให้แล้วนะสภาพของโคมไฟครับตัว C นี่นะ ที่เขาเรียก FC กันครับนะเป็น เอกลักษณ์เป็นฉายาของเขาครับนะป้ายทะเบียนนี่สวยมากครับนะนี่ครับนะแล้วก็ตัวเลนกล้องครับใสๆนะ ให้ดูกันชนด้านหลังครับนะนี่ครับโครเมียมนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะโครเมียมแท้จากโรงงานอยู่แล้วมาเดี๋ยวให้ดูฝั่งขวาเต็มๆก่อนนี่ฝั่งขวาครับนะสันเหลี่ยมนี้คมๆเลยนะ ที่นี่นะบอกเลยว่ารถมาแต่ละคันนะไม่ได้ทำอะไรเยอะนะเพราะเราซื้อมาเราซื้อมาเราต้องการที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นี่คือรถสภาพเกรด A ครับนะนี่นะ เอามาแค่เอามาล้างครับแล้วก็ขัดเงาแค่นั้นเลยนะแค่นั้นเลยนะอาจจะมีเก็บนิดเก็บหน่อยนะอาจจะมีเก็บนิดเก็บหน่อยนี่เหมือนอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ย แต่ขัดออกนะแต่ขัดออกบอกเลยว่าขัดออกใครอยากได้คันนี้นะเดี๋ยวผมจัดการให้ดูให้ทุกซอกทุกมุมเลยตรงไหนมีรอยผมก็บอกมีรอยนะเพราะผมนี่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ ตัวนี้มาในขนาดฟิล์มนะเดี๋ยวผมดูให้นะมาในขนาดฟิล์ม เท่าไหร่เอ่ย นะ มาในขนาดฟิล์ม60ครับนะกำลังพอดีเลยนะ กำลังพอดีเลยตัวฟิล์มนี้ให้ดูก่อนชึบนะของลามิน่าครับนะเห็นไหม เป็นของลามิน่าครับของแท้ซีไม่เสื่อมสภาพเลย นะสภาพของประตูครับสวยๆอย่างนี้นะคาดด้วยสีบรอนซ์นะ แล้วก็ตัวควบคุมนะ นี่ระบบไฟฟ้าครับทั้ง4ประตูนะ กระจกด้านหน้าคู่ครับออโต้ครับด้านหลังยังไม่ออโต้นะยังไม่ออโต้มี central lock ให้เรียบร้อยครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้ครับนะแล้วก็เปิดฝาท้ายด้านหลังครับนะ กดปุ่มนี้ได้เลยนะกดปุ่มนี้เลยด้านหลังก็จะเปิดครับนะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนยางครับนะตรงขอบประตู ตรงขอบประตูครับไม่มีการเสื่อมสภาพนะ จุดเม็ดอาร์คครับรอยต่อโรงงานอยู่ครบปกติครับเหมือนเดิมเลยจุดเม็ดอาร์คนี่ คมๆสวยๆอย่างนี้หายากครับผมขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูนะ นี่ครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะที่นี่บอกเลยว่าคัดรถล้วนๆครับนะประสบการณ์ทีมจัดซื้อนี่30 ปีใครอยากได้รีบติดต่อหาผมครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะจุด mark ครับจากหัวน็อตเห็นไหม ยังอยู่ครับนะบานพับบนบานพับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแล้วก็ตัวคาน B ให้ดูก่อนนี่คาน B นะ ซื้อรถกับผมนะจบเลยครับพร้อมกับระบบนี้นะปรับเบาะไฟฟ้ามีมาให้แล้ว6ทิศทาง นะสวยๆแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับนะให้ดูก่อนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับคอนโซลด้านหน้าอย่างแจ่มครับ Honda เขาไม่ห่วงออปชั่นอยู่แล้วนะใครเป็นสาวก Honda ครับห้ามพลาดนะสาวก Civic ห้ามพลาดเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วใครที่ต้องการนะผมขออนุญาตเข้าตัวรถครับนะจะได้เห็นรถกันชัดๆครับนะตัวกุญแจครับนะ เป็น keyless ให้แล้วครับนะนี่มีมาให้ครับหน้าจอสวยๆอย่างนี้ครับนะเหยียบเบรกครับนะกด push start หน้าจอครับนะเป็นแบบดิจิตอลครับนี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนี่คือตัว FC ครับนะสภาพสวยๆอย่างนี้หายากนะใครที่ต้องการต้องรีบๆเลยครับนะ นะเปิดมาแอร์ก็เย็นเลยพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนครับขนาดเดี๋ยวผมดูให้ขนาด6นิ้วนะกำลังพอดีเลยนะแต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูนะเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เพลงครับนะคอนโซลครับนะสวยๆอย่างนี้ครับนะไม่มีรอยของแดดเลียเลยผมขออนุญาตเปิดไฟนะจะได้สว่างๆกันเห็นได้ชัดไปเลยนะครับนะสภาพของหลังคาบอกเลยว่าไม่มีรอยยันมหาอุดแน่นอนนี่สภาพเบาะด้านหลังครับเป็นเบาะหนังนะนี่คือตัว EL ครับนะเป็นเบาะหนังครับอยู่ในสภาพดีเลยนะ นี่นะตัวเบาะสีดำครับนะ นี่นะแล้วก็ตรงนี้เขาไม่ห่วงออปชันนะมีเบรกมือโอ้ยพูดลิ้นหลัวนะโอเคขอโทษอภัยขออภัย FC มีเบรกมือไฟฟ้านะ ขออภัยนะผมเพิ่งไปจัดเหล็กดัดฟันมานะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับนะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วมีหมวดกรองอากาศมาให้แล้วนะเรียบร้อยครับนะแล้วก็การ control การ flow อากาศภายในรถมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะหรือท่านจะใช้ระบบนี้ก็ได้นะเป็นระบบ หน้าจอทัชสกรีนสามารถใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ระบบสวยๆอย่างนี้หาดูยากนะ นะ สำหรับผมนะผมเคยนั่งตัวอะไรนะปอร์เช่มานะ สไตล์เดียวกันเลยนะทำมาตรงกลางตรงนี้สไตล์เดียวกันเลยนะแล้วก็เปิดมาตรงนี้ครับสามารถสไลด์ได้หรือจะเปิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะที่เก็บของนี่กว้างขวางอยู่แล้วนะ นี่นะ สวยนะ เชื่อไหม ผมเคยเป็นสาวกของฮอนไอไม่ใช่ Honda ผมเคยเป็นสาวกโตโยต้ามานะ แต่พอตัวเองได้มาขายรถแล้วชอบ Honda เพราะอะไรเขาไม่ห่วงออปชั่นนะเขาไม่ห่วงออปชั่นออปชั่นเขาจัดเต็มจริงนะบอกเลยว่าออปชั่นเขาจัดเต็มจริงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันว่าจะอยู่ในสภาพยังไงนะ ครับผมมาในส่วนของห้องผู้โดยสารนะบอกเลยว่ากว้างขวางครับนะใครเป็นสาวก Honda นะต้องคันนี้ครับนะได้คันสีขาวด้วยภายในสวยๆอย่างนี้หายากครับนะให้ดูก่อนนี่ ตัวเบาะครับนะสีดำสีสวยครับนะเบาะไม่แตกไม่ลอกนะอยู่ในสภาพดีมีพรมให้มาให้ด้วยนี่นะพรมกระดุมนะพรมเม็ดกระดุมอาจจะมืดนิดนึงนะครับ FC นะผมถ่ายตอนนี้วันนี้ 6:30 แล้วนะ 6 โมงเย็น นะอยู่ในสภาพดีเลยนะสันเหลี่ยมนี้คมๆขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูด้านหลังครับนะนี่นะ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ ใครต้องการรีบๆเลยนะคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ฟรีดาวน์นะโจทย์ฟรีดาวน์โจทย์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นไม่ใช่ 13,000 10,300 ขออภัย FC 10,300 ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะใครที่ต้องการต้องรีบๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกัน นะ เปิดมาเขาก็มีไฟให้นะ นี่นะ นี่มีไฟมาให้แล้วนะอยู่ในสภาพดีเลยแล้วก็มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูนะ ล้ออะไรครับนะอยู่ครบปกติครับยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะยังไม่เคยแตะพื้นเลยตัวเส้น สียังอยู่นะอุปกรณ์แม่แรงครับอุปกรณ์ลากจูงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบปกติคันไหนไม่มีต้องมีให้ลูกค้าจำไว้เสมอไม่ว่าท่านจะซื้อกับเซลล์ท่านไหนครับ ให้ตรวจเช็คล้ออะไร ต้องมีให้ลูกค้านะต้องมีให้ลูกค้านะแล้วก็สภาพของฝากระโปรงให้ดูก่อนนี่นะ แจ่มๆครับนะ ขายึดนี่สวยๆนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะอยู่ในสภาพดีเลยตัวท่อเฟกไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมเหมือนกัน นี่ให้ดูก่อน สภาพสวยครับนะหัวน็อตใช่ไหม นี่นะ ทำไมไม่โฟกัสนะ หัวน็อตนี่คมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะ ขออภัย FC นะอาจจะเดินไปเดินมานิดนึงครับนะนี่หัวน็อตคมกริบนะไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนใครที่ต้องการนะต้องรีบๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่คือสภาพรถมือสองนะ ย้ำอีกทีว่านี่คือสภาพรถของรถมือสอง นะเครื่องใหม่ๆอย่างนี้หายากครับนะสภาพ แจ่มๆสวยๆครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้อยู่แล้วสภาพแบบค่า CCM ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับนะไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องเลยตัวไดสตาร์ทครับนะนี่เห็นไหมเห็นยันทองแดงครับนะไม่มีเขม่าของแปรงถ่านแน่นอน ชุดท่อแอร์อยู่ในสภาพดี ซุ้มโช้คครับนะหัวน็อตนี่คมกริบมากนะอย่าไปจับเยอะนะครับนะเดี๋ยวบาดมือนะคมมากเลยบอกเลยนะ ตัวเหลี่ยมหัวน็อตนี่ คานด้านหน้าครับแจ่มๆสวยๆไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ฝากระโปรงนี่นะตัวยางครับนะผมให้ดูก่อนนี่ ยางกันลมนะไม่มีการแตกร้าวหรือการเสื่อมสภาพของตัวยางนะเขาทำมาดีนะเป็นยางกันความร้อนนะเป็นยางกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับฝากระโปรง หัวน็อต ให้ดูก่อนนี่คมกริบมากนะทั้งสองฝั่งครับนะ ไม่เคยถอดไปทำแน่นอนนะผมเอาหัวไอ้แมนเป็นประกันเลยนะ แล้วก็สันเหลี่ยมครับนะนี่ครับนะมีร่องการใช้งานนะถ้ากลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำ จุดเม็ดอาร์คจุดไรอยู่ครบปกติครับนะอยู่ในสภาพสวยๆอย่างนี้หายากครับนะใครที่ต้องการรีบติดต่อหาผมเลยนี่คือ Honda Civic ครับตัว FC 1.8 EL นะ ไมล์120,000ครับนะย้ำอีกทีว่าไมล์120,000ครับราคา 599,000 ครับนะ ราคานี้หายากนะกับสภาพสวยๆแบบนี้ครับนะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน84งวดครับอยู่ที่หมื่นกับอีก300ครับฟรีดาวน์นะโจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมเลยนะฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับนะไม่ว่ารถราคาจะเป็นล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้านครับที่เพชรยนต์ฟรีดาวน์ทุกคันนะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยครับนะ 2.79 ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะเรามีให้เหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ครับ ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ